สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะเรามาพบ
ที่นั่นนี่ กระเป๋าอย่าไว้ข้างทาง
ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้โทรศัพท์โตเมียต้องบอกว่าให้ถ่ายคลิปเด้อ เมียต้องให้เด้อ
<laughs>
แล้วแต่โตแล้วเขาบอกได้แค่นี้เอา เอาไว้
โอ้วันนี้ช่างใหม่ก็มาอีกแล้วนะคะ FC
เอาในไทยเป็นนี่ ถ่ายเลยน่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอา
ช่างมดก็มานะคะ
เออเดี๋ยวใช้ปูนอยู่ก็ไม่ใช่หรอ
นี่ค่ะ
ปูนมันปากกาโตคือมาตั้งไว้กล้องโตนะเมียต้องถ่ายได้
ส่วนด้านนอกนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้
ชาแนล ข้อโปะปูนจากข้างบน
ไม่เกินวันนี้นะเนี่ย เสร็จแน่นอน
วันนี้ต้องเสร็จ ยังไงก็ต้องเสร็จ ปูนก็รอ สองคู่แล้วนะคะ
จะให้ ได้แค่กระเบื้องแผ่นเดียวมันเบิดมือ
โตนะ ตัวท้ายแผ่นเดียวแล้วเหรอเฮ็ดจะไหนลงได้แผ่นเดียว
อืม
ทำเมียเขามาของมาเพิ่งจะเพิ่งแผ่นแรกของวันนี่ก็ได้สองคลิปหรือว่าแผ่นแรกของมันนะ
อืม
โต แผ่นแรกของวัน ได้คลิปได้สองคลิปแล้วคลิปกูเมื่อได้สองคลิปแล้วเหรอ
โอ้ยสร้างไม่ไหวเนาะ
เป็นไงคะช่างนี้ วันนี้ขึ้นเอง
ว่า เหนื่อยพักแขน
โอ้ช่างนี้บอกว่าปวดแขน
เอามาเลย
ทางนี้บอกว่า ปวดแขนแล้วบ่
ปวดแขน
เอาโตขึ้นลงแล้วละก้าว โป๊ะอีกเด้อเด้อข้างนั้นเด้อ เน็ตมันซ่าเฮ้ย
นี่ค่ะ ส่วนช่างนี้ก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดอยู่คนเดียวนะคะนี่ค่ะ
เด้อไปซ้อมข้างในเด้อแผ่นแรกของวัน ได้สองคลิปแล้ว
ยังไม่มีตัวช่วยนะคะ นี่ค่ะ ช่างนี้เหมาเองเลยเหรอ ทั้งสองแผงเลยเหรอ
ไม่ทำรอช่างอื่น
โอ้ ไม่เหมาคนเดียวเลย
ไม่ไหว
ช่างนี้บอกว่าเหมาคนเดียวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ช่างนี้จะเหมาคนเดียวบอก รอสั่งในด้วยเดี๋ยวสั่งในก็มา
บ้าน
ช่างนี้บอกว่า
ก่อใหม่ฉาบใหม่
ให้กลับไปทุบบ้านที่มันร้าวเดี๋ยวช่างนี้จะไปก่อฉาบให้ใหม่นะคะเนาะก็เลยบอกช่างนี้ว่าทำใหม่เลยดีกว่าทุบแล้วมันเสียเวลา
เอารถแมคโครมาทุบ
อยากลองของใหม่เลยให้ทุบเลยเหรอ
เออทำใหม่เลย
โอ้โห
ไปยกโครงมุงหลังคาทำใหม่เลย นี่เท่านี้แหละทำเท่านี้ก็พอ สักหนึ่งหลัง
หลังใหญ่ที่ไหน
นี่แหละแค่นี้แหละแค่บ้านลุงน้องนี่ก็พอแล้ว ทำความสะอาดไม่ไหวหลังใหญ่นะทำทั้งวัน กลับไปทีไรก็ทำแต่ความสะอาดบ้านเช้ายันเย็น
เลยบอกให้ทุบใหม่เลย ทุบ
ทุบให้มันโล่งบอก
แล้วก็ ทุบให้มันร่วง แล้วจะกวาดง่าย เอาไว้แค่ห้องเดียวก็พอ อย่าไว้เยอะ
ล้างห้องน้ำสองห้องก็ครึ่งวันแล้ว
ทีนี้ห้องน้ำก็ไปทุบ
ทำไปห้องเดียวเหรอ
ทำเป็นห้องเดียว มันจะไม่ล้างเหนื่อย
ล้างกลับไปก็ล้างแต่ห้องน้ำ
ใช่
โอ้ดูถ่ายคลิป
เออเมียต้องให้เด้อโตเด้อแล้วแต่โตเด้อเขาบอกแล้ว
นะ กินกาแฟก่อน
เดี๋ยวเมียต้องมานี่
อันนี้ผมได้เลยนะเดี๋ยวนะครับไปเลย
เอาปื๊ดช่างนี้เอาปื๊ด
ทำดีพอดีนะเซียวเนาะเพื่อนเนาะ ไปเห็นได้ทำเลยเด้อ ทำยังไงกัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ